ย จานเขามาแบงค์ว่าไงโอ้โห ตีแรงนะแต่ไม่ข้ามนะเสียใจด้วย
ตอนนี้สองหนึ่งนะครับ ฝั่งใจกับอาจารย์ทีนำไปนะครับ
ไปแล้วนะนี่เขาเสิร์ฟมาคุณแบงค์โยนไป จานยอดสวย จานมาอีกทีคุณเป็ดก็โยนไปจานก็หยอด หยอดสวยนะ ไปเร็วโอ้โห
โอ้ฮ่า
คุณแบงค์ นี่มันของแท้ครับเพื่อนผมเพื่อนผม ของแท้นะเพื่อนชมเยอะนะตอนนี้
สองเท่านะครับตอนนี้
มีกำลังใจเล่นเอาเรียบร้อยหลอกคู่ปะโอ้ยโอ้โหนี่เดียวนึกว่าจะหลอกเหมือนเดิมนะลูกเมื่อกี้ โอ้โหประสบการณ์ทำให้เราแข็งแกร่งจริงๆนะคุณเป็ด ไปนี่ไง
เออมันอาจจะไม่แยงตาก็ได้นะ
เราต้องเล่นดีๆนะเราต้องพากดีๆแล้วนะ โอเคเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมด <coughs> มา ไปแล้วนะคุณคุณแบงค์โอ้โยนไป โอ้ไม่ทันนะ
โอ้โห
นิดเดียวนะ มาคุณแบงค์ตีสวยนะ โอ้ยลูกหยอดโอ้โห โอ้ย ผมมือให้เลยนะลูกนี้ ไม่ไม่ดีแล้วเขาเขาคิดดีแล้วแต่ว่า เห็นไหมดู ลูกเดิม ลูกเดิมเพื่อน ลูกเดิมเสียใจด้วย เพื่อนเขาแนะนำนะเขาแนะนำมานะ เขาเสิร์ฟมาคุณแบงก์ก็แบงค์ไปเรียบร้อยส่งมาโอ้โห เดี๋ยวก่อนแล้ว อย่าแบงค์นะฮะ เขาเชียร์ว่าอย่าแบกนะฮะเราต้องโกอย่างเดียวเรียบร้อยแล้วคุณเป็ดเช็คลายดีนะลูกนี้
สี่ต่อเจ็ดนะครับ
อะไรโยนมาคุณมาแล้วคนตีเอาโอ้ย เขารับได้ว้า โอ้โห นิดเดียวครับนิดเดียวครับเพื่อนเชียร์แบบนิดเดียวนะ เอาละครับคุณแบงค์ต้องแบกเพื่อนหรือเปล่าครับ หรือว่ายังไงครับเขาตบมาโอ้โหรับดีนะเอาเรียบร้อยคุณเป็ดโยนเก่ง คุณเป็ดโยน คุณเป็ดลีลานะ หลอกเพื่อนนะครับหลอกเขาไม่เป็นไปหลอกเพื่อนอีกโยนแล้วนะคุณเป็ดโยนมาเขาว่าไงโอ้โอ้คุณแบงค์รับได้ เอาคุณแบงค์
เออ
ได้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 ข้าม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 โอ้ตีที่เราต้องลุ้นเราต้องลุ้นแบบเหมือนกับ ลุ้นแบบ ลุ้นหกลุ้นอะไรวะ ไปแล้วมาแบงค์มาโอ้ยสวยนะ แบงค์จริงๆนะ ตึงอีกที โอ้โห ไม่ไม่ไม่คำชมคำชม แบงค์ตึงนะแบงค์ตึงเกมวันนี้แบงค์มาตึงนะ เอาแล้วนะเล่นดีนะเล่นดีนะเอาแล้วแบงค์ได้โอกาสแล้วกูเรียบร้อยคุณ ไปแบงค์เปลี่ยนทู เขาเลยนะเอาเรียบร้อยเรียบร้อยลงอีกเรียบร้อยลงอีกนะ คุณเป็ดนะโตหน่อยนะ ต้องเล่นหน่อยนะคุณแบงค์แบบผมกำลังมาแล้วนะ เรียบร้อย โอ้ยเป็นแผนเป็นแผน แบงค์เขาทำเป็นแบบมีแผนการอ่ะมีหลักการอยู่เนี่ย เปิดไปแล้วนะ ไปแล้วเขาเล็งแบงค์ เรียบร้อย ลงนะเขา
สิบสองต่อ
แต้มนี้เขาได้นะเป็นลงนะเขาเสิร์ฟมาแล้วนะ
เจ็ดนะครับตอนนี้
แล้ว เอาโอ้ยได้ได้ โอ้โห เดี๋ยวเพื่อน เสิร์ฟมาแล้วนะจ่าเสิร์ฟมาเสิร์ฟสูงแบงค์ตีหลังพี่เขาตกมารับได้สวยครับแล้วก็ตีที่พี่เขาก็ตกมาอีกโอ้โห พี่เขาตีแรงจริงๆนะ เอาไม่อยู่นะลูกนี้ เสิร์ฟมาแล้วนะ โยนมาคุณแบงค์ลงมาคุณเป็ดโอ้โหโอ้ยไม่ใช่คุณแบงค์นะวะโทษโทษโทษ คุกเข่าไอ้สัส เอาแล้วนะพร้อมเสิร์ฟนะ ที่เขาเสิร์ฟมาแล้วนะคุณแบงค์ต้องแก้เกมสวยคุณหลอกได้อยู่โอ้โห คุณแบงค์หัวร้อนแล้ว เริ่มแบบไม่ธรรมดาแล้ว จริงครับพงศกรทำเกมวรพลทำอะไรครับ พงศกรหลังจะหักแล้ววรพลต้องสงสารเพื่อนนะครับตอนนี้ ว้ยโอ้ยด่าปุ๊บเขาเก่งเลยเพื่อนเราต้องด่าเยอะๆคนนี้ชอบด่านะ โอเคเอาเขาชอบคำด่านะ โอเคครับไป โอ้โหด่าไป มีไหมเพื่อน บับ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  ไปแล้วนะโอนมาเสิร์ฟนี้พี่เขาตกโอ้โห คุณแบงค์เล่นดีแล้วนะฮะแต่ว่าพี่เขาตบแรง ระวังนะครับระวังแบบ อะไรวะเศรษฐกิจของตัวเองนะ คุณไม้เราเตรียมเพราะเขาเก่งเลย เขาโซนแล้วนะเปิดโซนแล้วนะ ไปแล้วโอ้ยเสิร์ฟสวยเห็นไหม โอ้ยแย่ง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 ออกออกออกเกือบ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 ฟาดกันแล้วเกือบเกือบ ไปแล้ว เสิร์ฟมาสูง ไปโอ้โห เขาทำดีแล้วนะ
สิบสองต่อสิบแปดนะครับ
ไปแล้ว สั้นนะฮะดูลมดีๆด้วยนะคุณพลพลสนามนี้แบบ มีกับดักนะพี่น้อง
เก้าต่อสิบสอง สิบเก้าต่อสิบสอง
ใจเย็นๆนะ ปัง ว่าไงโอ้โหไป อ้า อ้าโอ้ยนิดเดียวนะ คุณพลพลแบบตีดีแล้วแต่ว่าก็ก็นั่นแหละตีดีแล้ว
ยี่สิบต่อสิบสองนะครับ
โดนโดนเลยโดนเลย เอาเรียบร้อยรับอีกไป
เกมนะครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับฝั่งอาจารย์ทีกับใจ ชนะไปนะครับ